Ben & Jerry แบรนด์ไอศครีมชั้นนำในสหรัฐอเมริกา ด้วยความนิยมของแบรนด์ด้วยชื่อรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ และน้องวัวที่น่ารักบนบรรจุภัณฑ์ก็คงไม่มีใครในสหรัฐอเมริกาไม่รู้จักแบรนด์ไอศครีมชั้นนำยอดนิยมอย่าง Ben & Jerry อีกแล้วล่ะค่ะ เพราะแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ก่อตั้งมานานกว่า สี่สิบ ปี และมีรายได้ต่อปีประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว Ben & Jerry เป็นบริษัทผลิตไอศครีม โยเกิร์ตแช่แข็ง และซอเบตที่ก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ในรัฐเวอร์มอนต์ โดยเบนโคเฮนและเจอร์รี่กรีนฟิลด์ ทั้งสองเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก เรื่องราวของ Ben & Jerry ได้เริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด จากร้านค้าร้านแรกในปั๊มน้ำมันของเวอร์มอนต์ สู่กิจการธุรกิจยักษ์ใหญ่ที่ Unilever เข้าซื้อกิจการในปี สองพัน นั่นเองค่ะ ปัจจุบัน Ben & Jerry มีรสชาติต่างๆกว่า หกสิบ รสชาติ และมีจำหน่ายกว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นในยุโรป เอเชีย หรือแถบทะเลแคริบเบียนก็ตาม Ben & Jerry เป็นบริษัทไอศครีมแห่งแรกที่ใช้ส่วนผสมที่ผ่านการรับรองจาก Fair Trade ทำให้มีความน่าเชื่อถือด้านการพัฒนาความยั่งยืนของแบรนด์ และได้บริจาคเงินขั้นต่ำ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ต่อปี ผ่านการทำบุญขององค์กรที่นำโดยพนักงานเป็นหลักอีกด้วย นอกจากนี้บริษัทยังบริจาคผลิตภัณฑ์จำนวนมากให้กับกลุ่มชุมชน และองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรทั้งในเวอร์มอนต์และทั่วประเทศ เพื่อสนับสนุนความยุติธรรมทางเศรษฐกิจและสังคม และการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมและสันติภาพ รวมถึงสนับสนุนชุมชนเวอร์มอนต์ที่เป็นดินแดนของ Ben & Jerry's อีกด้วยค่ะ